ไม่อย่างก็
แป้งข้าวต้ม
โอ้
แป้งข้าวต้มตานสลาก
แล้วไปตาละกะ
ประตานเตือมืออึกวันพุธ
อ้าวไหนบอกว่าตาบันนี่
วันนี้ห้างเจ้า
กะ
วันนี้ห้างสลากเจ้า
ไหนพอกล้องเหรอ เออ
วันนี้ห้างสลากตานข้าวต้มฮะเนาะ ข้าวต้มอยู่หัน
โอ้ย
นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
ไส้ขนมเทียน
และอันนี้ล่ะอะไรเขียวเขียว
อันนี้เขียวสะอันข้าวต้ม ขนมข้าวต้ม
หืม แป้งมันกะ
แป้งค่ะแป้งขนมเทียนกับไส้มันอันนี้ชุดนี้
เออ
ตอนเนี้ยเนี่ยอันหลังมึงแป๊ดอาเจเลย
<laughs> อันนี้จอใหญ่อ่ะไม่เห็นนะ เออยากอย่างนะ
นี่ขนมมกจ้า
เออไปเท่าเนี่ยยากอย่าง
ไม่ต้องยาขนมจ๊อกเจ้า
มีวิธีห่อพับอย่างนี้พับอย่างนี้ เก็บมุมอย่างนี้ก็พับอย่างนี้
เขาเอาจอดไว้อย่างนะ
จ้อนไว้ตักจ้า
แล้วไปเท่าเอาอย่างตัก
เอามือจ้า
เออ
ไม่ต้องล้างมือแล้วเจ้า
แล้วอีเนี่ยอีฮื้อพระกินกะ
เจ้า
พระฉันจ้าพระฉันจ้า
บ่สะอาดสะแอดเลยเว้ย
สะอาดเจ้าโซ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 
เอาเหรอ อันนี้มาทำอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้ข้าวต้มตองแขม
อือฮึ
ข้าวต้มตองแขม
มันคืออะไร
ข้าวต้มสิบสองปันนา
กะ
ข้าวต้มตองแขมเจ้า
<laughs> แล้วก็
ใส่ใส่มักถั่วดินเจ้า แก้ให้เรา
มันจากตากเจ้าก็จบละ เริ่มย่างไปตากบานพุ่นไป
อ้าวหน้าบ้านนี่มันได้กะ
มันมีแดดแล้วอ่ะ
บ้านปุ้นมีแดดกะ
มีกะ
เออ
มาหินอ่อนหินเอินนั่นตากไป ได้อันเดียวก็ได้ก้า ฮะ
เออ พอแล้วอันนี้เอาไว้
บาดมือนะเนี่ย ก้มจี้หายเลย
มันคือใบลานหรือเปล่า
มือเล็บมัน
ใบแถม
ใบไม้กวาดนี่นะ
กา
อ่ะย่างไป
นี่ นี่
ไปพูดมัน
ไอเบี้ยวนิดนึง
ที่ไหนมันแดดวะ
นี่ พับโชว์ อ้าว หม้อหาย
โอ้ใหญ่ อยู่หลังบ้านอะ
เอ๊ะ เดี๋ยวฟังนี่
นี่โน้นนี่นี่โน้น
กะ อุ๊ย ข้าวหล่น ลำกะ
ข้าวต้มมาไล่มาไล่ข้าวต้ม
กะ
สมัยเก่า
กะ
ข้าวต้มสมัยเก่า
ข้าวต้มลือ
ข้าวต้มลู่
มีปลาตู้ลือตู้ลือมัด
ใครคือตู้ลื้อ
ตู้สิงเนาะ
ตู้สิงเป็นคนลื้อกะ กะ
ตู้สิงกับตู้ดวงแก้วกับคนลือ
กะ
เจ้าเจ้าโมหูกำแล้วอ่ะ
กะ เปิ้นว่าอีกะ โอ้ อันนี้ยำบ่ได้ อันนี้พับบ่ได้ อันนี้พับบ่ได้ โอ้ย ใส่บ่ได้
ไปตากบ้านปูไซนี่บอก
อืมตากวันกูใส่นี่ ก็ไปตากไอ้นั่น
อืม
มันมันเอาถาดมาให้อีกไหม
เอ๊ะ
ระวังมันบาดมือเลย
อ้า
ระวังมันบาดมือเลย
มันคมกะ
คม คมเหลือมีดก่อน
กะ อันคนปอเขาก็จะบ่บาดมือกะ
จริงๆค่ะ
ปอกแล้วมันมี
ตาพระเจ้าของโลกเรา ที่พักเดี๋ยวเราอัน
อันนี้เขาใจด้านแข็งหรือใจด้านอ่อน
แค่นั้นอ่อน
ใจด้านอ่อนพับกะ
อืม ก็เอ้ยนี่ก็มีก็บ่เอาไปนี่
วรกาตอ่านเกาะ วอตกะ โอ้ย อ่อนก็อ่อนล่ำอ่อนเหลือ โอ้ย
อุ้ยมืออุ้ยอันป่วยนะ